I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come.
มาเรียนกันต่อหน้าที่ 73 นะครับ หนังสือ Upbeat 5 ม.5 นะครับผม เมื่อกี้ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 นะครับนะอยู่ในหน้า 73 แต่คุณครูนำไปสอนในหน้า 72 แล้วนะครับ เพราะว่ามันต่อเนื่องนะครับนะ มาต่อข้อที่ 7 เลยครับ ข้อที่ 7 ก็บอกว่า rewrite the sentences using past form of modal verb ให้นักเรียนเขียนสมัยนะครับนะ rewrite เขียนอะไรใหม่ครับ เขียนประโยคนะครับ sentences ด้วยการใช้ past form นะครับของ modal verb คำว่า past form ของ modal verb ในที่นี้นะครับนะคุณครูอ่านแล้วมันหมายถึงว่าให้ใช้เป็น modal verb ที่เป็น present เนี่ยนะครับแต่แต่งให้เป็นประโยคอดีตนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับนะเพราะคำว่า past form ของ modal verb เนี่ยเช่น will นะครับเป็น present would จะเป็น past can เป็น present could จะเป็น past shall เป็น present should จะเป็น past may เป็น present might จะเป็น past ที่เราเรียนรู้มาเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ในที่นี้ไม่ใช่นะครับคำว่า modal verb ที่เป็น past ในที่นี้คือแต่งให้เป็น present perfect นั่นเองนะครับนะหรือ past perfect มาดูในรายละเอียดกันครับ นั่นก็คือประโยคแรกนะครับก็พูดว่า I don't think they left for Mexico นะครับถ้าแปลตามคำศัพท์เลยว่าฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะออกไปสู่เมืองเม็กซิโกนะครับก็แปลตรงๆนะครับ ฉันไม่คิดว่าเขาจะไปเมืองเม็กซิโกแปลว่าอย่างนั้นนะครับ ก็มาเขียนสมัยนะครับจาก I don't think นะครับ ซึ่งเป็น present simple ธรรมดาไม่มี modal verb นะครับ ก็มาใช้ may they may not have left for Mexico เห็นไหมครับ คุณครูบอกแล้วว่าเมื่อกี้ใช้เป็น present นี่แหละนะครับ แต่เป็น present perfect นะครับนะ may not have left เป็น present perfect present perfect ในที่นี้คือเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วนะครับทำเสร็จมาแล้วก็เลยเขาเรียกว่า past ของ modal verb นะครับนะในที่นี้ ดังนั้นก็คือให้นักเรียนทำเป็น present perfect โดยมี modal verb เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ในหนังสือเลยเรียกว่า past form of modal verb ก็แปลว่าพวกเขาอาจจะออกไปสู่เมืองเม็กซิโกแล้ว เห็นไหมครับ ความหมายก็จะคล้ายกัน ลองมาทำข้อที่ 2 กันสิครับนักเรียน I'm sure she lose her way ฉันมั่นใจแน่นอนว่าหล่อนต้องหลงทางนะครับนะ lose her way แปลว่าหลงทางนะครับ lose แปลว่าสูญหาย แปลว่าเสีย her ของหล่อน way หนทาง สูญหายหนทางของหล่อนก็คือหลงทางนะครับ ก็ให้ใช้สมมติว่าใช้ may นะครับ นักเรียนลองแต่งดูสิครับ I am sure she may ไม่มี not เลยนะครับนะ she may may อะไรครับ May have หรือ may has นักเรียน ไม่เกี่ยวกับ she นะครับ นักเรียนนะจำไว้เลยนะ May เป็น modal verb นะครับ ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งที่ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น has นะครับผมเป็นกริยาช่องหนึ่งที่เติม s แล้วนะครับนะ has ตัวเนี้ยเขาถือว่าเป็นกริยาช่องหนึ่งที่เติม s แล้วนะครับนะห้ามใช้คู่นะครับห้ามใช้ตามหลัง modal verb เด็ดขาดนะครับ ต้องเป็น may have อย่างเดียวนะครับนะจำไว้เลยนะครับ ไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์พหูพจน์นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับนะ การใช้ modal verb นี่คือหลักไวยากรณ์ ดังนั้นก็เป็น I am sure she may have lost นะ lost ตัวนี้ก็เป็นช่อง 2 ช่อง 3 ได้เหมือนกันนี่เป็นช่อง 2 นะ แต่พอคู่ verb to have ก็กลายเป็นช่อง 3 ทันที may have lost her way ดังนั้นมาดูข้อ 2 ข้างล่างคุณครูเฉลยไว้ให้แล้ว ใช้ must ก็ได้นะครับนะ she must have lost her way ไหมครับทำสีแดงให้ด้วยเลย โอเคนะครับ ลองมาทำข้อ 3 กัน หรือถ้าไม่ให้ดูอย่างนี้นักเรียนทำได้ไหมอย่างนี้นะครับ Perhaps บางทีนั้นหล่อน is feeling ill หล่อนกำลังรู้สึกป่วยนะครับ ก็มาทำเสียใหม่เป็นhe นะครับหมายแล้วไม่ใช่ she he เป็น he may be feeling ill นะครับ แต่งให้เป็น tense เดิมนะครับนะไม่จำเป็นว่าต้องเป็น have ทุก tense นะครับนะถ้าเป็นcontinuous ก็ต้อง continuous นะครับนะ may be feeling นะครับ เป็น continuous นะเขาอาจจะรู้สึกกำลังรู้สึกป่วย ข้อที่ 4 นะครับ I don't think ฉันไม่คิดว่า he will be seeing us tomorrow พวกเขาเขาจะมาพบพวกเราพรุ่งนี้ได้ ก็เป็น he may not be seeing us เห็นไหมครับ ก็จะเป็น present continuous แต่ในรูปของอนาคตนะครับ เขาอาจจะไม่สามารถมาพบพวกเราได้พรุ่งนี้นะครับ แปลว่าอย่างนั้น may not be seeing นะครับนะข้อที่ 5 ครับผม I am sure she wasn't at home ฉันมั่นใจได้เลยว่า เขานั้นไม่อยู่บ้าน หล่อนนั้นไม่อยู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็น she can't have been นะครับนะ ตรงนี้ใช้เป็น present perfect ได้เลยข้อที่ 6 ครับ perhaps she lose the way เมื่อไหร่ที่เป็นนะครับ ประโยคที่เขาให้มาเป็นประโยค past นะครับ นักเรียนต้องทำเป็น present perfect แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำมาเป็น past นะครับ เราก็มาทำในรูปของ past ของ modal verb นะครับ แต่ว่าไม่มี verb to have นั่นเองนะครับ เอาง่ายๆอย่างนั้นนะครับ จะได้เข้าใจง่าย เป็น she may have lost นะครับ the way โอเคนะครับ เข้าใจนะ ตามที่คุณครูอธิบาย หลัง verb to have ตามด้วยกริยาช่อง 3 เท่านั้น หลัง modal verb ตามด้วยกริยาช่อง 1 ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ have เป็นกริยาช่อง 1 ที่ยังไม่ได้เติม s โอเคนะครับ อธิบายประมาณนี้นะครับนะ ไปต่อครับ หัวข้อการพูดนะครับนะเขาบอกข้อ 8 look at the picture ให้นักเรียนดูภาพ 2 ภาพนี้ Make as many deductions as possible. Deduction แปลว่าบทสรุปนะครับ ไม่ได้แปลว่าลดราคานะครับนะ ให้แต่งประโยคบทสรุปนะครับ เท่าที่สามารถจะเป็นไปได้ ดังนั้นภาพ A นะครับ คุณครูก็เลยแต่ง ไม่ใช่คุณครูแต่งนะครับนะคุณครูเอามาจาก ที่หนังสือเขาเขียนไว้แล้วนะครับ ก็เดินมาแปลให้นักเรียนประมาณนี้นะครับนะ ภาพ A นะครับ They might be father and son โดยให้ใช้ modal verb เช่นเคยนะครับนะ ก็คือ might พวกเขาอาจจะเป็นพ่อกับลูก They can't be by the sea พวกเขาไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลแน่นอน อย่าไปแปลว่าเขาไม่สามารถนะครับ แปลว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้ทะเล อย่างนั้นก็ได้ เพราะไม่เห็นทะเลครับ They may be sitting in a garden พวกเขาอาจจะนั่งอยู่ในสวนนะครับ ใช้ may. They must be enjoying their game พวกเขาต้องสนุกสนานกับเกมที่พวกเขาเล่นแน่นอนเลย They may be playing rush นะ rush นะครับไม่ใช่เรา rush draft นะครับไม่ใช่ rush draft draft ในที่นี้นะครับ แปลได้ทั้งหมากรุกและหมากฮอสนะครับนะ คำว่า draft เนี่ยหมายถึงการเล่นนะครับนะการเล่นหมากรุกการเล่นหมากฮอสแต่ถ้า chess C H E S S นะครับ แปลว่าหมากรุกนะครับนะ chess หรือถ้าหมากฮอสก็อาจจะเป็น checker ก็ได้นะครับ checker แปลว่าหมากฮอสอย่างเดียว แต่ถ้า rose rush ตัวนี้นะครับ rough ตัวนี้นะครับไม่ใช่เราถ้าเราในภาวะความแห้งแล้ง เปลี่ยนตัว A เป็นตัว O นะครับนะ แต่นี่ตัว A นี่ rough นะครับ แปลว่าการเล่นทั้งหมากรุกและหมากฮอสใช้คำว่า rough ได้หมดเลย ข้อที่6ครับ They may have been there before พวกเขาอาจจะอยู่ที่นั่นมาก่อนนะครับนะ ประมาณนี้ ส่วนมาภาพ B นะครับ ผู้ชายคนนี้ก้มหัวลงบนศีรษะนะครับก้มหัวลงบนศีรษะแหมคุณครูใช่ลอย พูด ผิดใหญ่โตเลยนะครับนะ เขา นั่ง ปุ๊บดูอยู่บนโต๊ะนะครับเอาเป็นว่าอย่างนั้นคุณครู ก๊อปปี้ภาพมาไม่หมดนะครับ นั่งฟุบอยู่บนโต๊ะอาจจะเพลียเหนื่อยจากการอ่านหนังสือนะครับ เพราะมีหนังสือมีอะไรอยู่ด้วย ก็เลยแต่งเป็นประโยคได้ดังนี้นะครับ He must be tired เขาต้องเหนื่อยแน่นอนนะครับนะ must be tired Tired เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ต้องใช้คู่กับ verb to be นะครับ ดังนั้นต้องใส่คำว่า be มาด้วยนะครับนะ must be tired ถ้า must tired เฉยๆ ผิดหลักไวยากรณ์นะครับนักเรียน He may have a headache. เขาอาจจะมีอาการปวดศีรษะนะครับ He may have worked too hard. เขาอาจจะทำงานหนักนะครับนะ may have work ตรงนี้นะครับ หลัง verb to have have ตัวนี้เป็นกริยาช่วยนะครับ แต่ have ตัวนี้เป็นกริยาแท้นะครับนะ ก็เลยแปลว่ามีอาการปวดศีรษะ แต่ have ตัวนี้ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นโครงสร้างของ present perfect นะครับ ดังนั้นจึงตามมาด้วยกริยาช่อง 3 นะครับ ตรงนี้เป็นกริยาแท้ have ไม่ต้องแปลนะครับ ก็แปลว่าเขาอาจจะทำงานหนักเกินไป He may be in an office นะครับเขาอาจจะอยู่ในออฟฟิศนะครับ He can't be feeling well. เขาอาจจะรู้สึกไม่ดีนะครับ ก็คือเขาอาจจะป่วยนั่นเองนะครับ เขา อาจจะรู้สึกไม่ดีในที่นี่แปลว่าเขารู้สึกป่วยนะครับนะต้องแปลตรงกันข้ามเลยนะครับนะเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีก็คือเขาอาจจะรู้สึกป่วย โอเคนะครับ ไปต่อ ทีนี้เรามาเติมนะครับนะคำด้านขวามือ ซึ่งเขาให้คำว่าทิศเหนือมานะครับ เราก็มาเปลี่ยนสมัยเป็น Northern นะครับ Northern Island นะครับ ซึ่งแปลว่าเกาะทางทิศเหนือนะครับ แต่ถ้า North เฉยๆ แปลว่าทิศเหนือ แต่ถ้า Northern นะครับ เป็นคำขยายกริยาเป็นคำขยายคำนามอีกทีหนึ่งเป็นคำ adjective นะครับ ขยายคำว่า island นะครับ ซึ่งแปลว่าเกาะ ดังนั้นนำความเหล่านี้นะครับนะมาเปลี่ยนสมัยให้เหมาะสมนะครับ คุณครูก็จะเฉลยให้เลย แต่จะไม่เขียนให้นะครับนะนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ว่าหลังเลข2นี่ครูเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ มาแปลกันเลยนะครับ นั่นก็คือ The Sapporo Snow Festival ถ้านักเรียนชอบฟุตบอลก็จะรู้นะครับนะว่าเมืองซัปโปโรนี่ฟุตบอลชื่อดังนะครับ มีนักเตะไทยไปอยู่ด้วยนะครับนะซัปโปโร The Sapporo Snow Festival ก็คือประเพณีหิมะนะครับนะในเมืองซัปโปโร Sapporo is the capital of Hokkaido. ซัปโปโรเป็นเมืองหลวงของ เกาะฮอกไกโดนะครับ The most northern islands of Japan ซึ่งเป็นเกาะทางทิศเหนือนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ In February every year ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นทุกๆปี หลังเลข2นะครับให้นักเรียนตอบ grow ตัวนี้นะครับเป็น growing นะครับใส่ ing เข้าไปด้วย A growing number of visitors come to its snow festival แปลว่าการเพิ่มขึ้นนะครับนะการเพิ่มขึ้นของจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเพณีชมหิมะนะครับของเมืองนี้ได้ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะทุกๆปี Last year เมื่อปีที่แล้ว about 2 million people came to see ผู้คนประมาณสัก 2 ล้านคนนะครับนะมาที่นี่เพื่อที่จะมาชมประเพณี นี้นะครับนะ ประเพณีหิมะนะครับ the hundreds เพื่อดูนะครับ the hundreds of นะครับจาก beauty นะครับ ซึ่งเป็นคำนามมาเขียนสมัยเป็น beautiful นะครับ beautiful snow statue ก็คือรูปปั้นหิมะที่สวยงามนะครับ ตรงนี้เป็น beautiful and นะครับเลข4นะครับนะให้ใส่คำว่า impressive นะครับ impress แปลว่าประทับใจแต่มาขยายคำว่า ice sculpture นะครับ sculpture แปลว่าประติมากรรม ice ด้วยน้ำแข็ง ประติมากรรมน้ำแข็งที่ impressive นะครับที่ประทับใจน่าประทับใจ ให้ใส่คำว่า sive ก็คือ ive เข้าไปนะครับ impressive that ซึ่งนะครับ the festival ประเพณีนี้ is famous for ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ is famous for the town ambition to hold one of Japan หลังเลข 5 ให้ใส่ว่า biggest นะครับนะ big ให้ใส่เป็น biggest ก็คือเติมตัว G อีกตัวหนึ่งแล้ว est นะครับ ซึ่งแปลว่าใหญ่ที่สุด Ambition แปลว่าความทะเยอทะยานนะครับของเมืองนี้ เพื่อที่จะจัดนะครับ hold one of Japan biggest winter event event ก็คืองานอีเวนต์ต่างๆนะครับ เป็นงานอีเวนต์ในช่วงฤดูหนาวที่ใหญ่ที่สุดของ Japan ให้เป็นหนึ่งในนะครับ one of นะครับความทะเยอทะยานหรือว่าความตั้งใจของเมืองนี้นะครับ ตั้งใจที่จะจัดงานในช่วงฤดูหนาวที่เป็นหนึ่งในงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ตอบ biggest นะครับ Each year ในแต่ละปีนั้น is made possible because it get 5 meters of snow every winter ปีนี้นะครับนะ ในแต่ละปีโทษทีครับ ในแต่ละปีนั้นจะมีหิมะสูงถึง 5 เมตรนะครับนะ ดังนั้นมันก็เป็นไปได้เลยนะครับนะที่จะต้องจัดงานนี้ขึ้น เพื่อให้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่1ใน5นะครับของ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งนะครับนะของญี่ปุ่น เพราะมีหิมะสูงถึง 5 เมตร The festival นะครับประเพณีนี้นะครับ is now and หลังเลข6ให้เติมคำว่า international นะครับ International นะครับ ให้ใส่เป็น international national แปลว่าประจำชาติ แต่ถ้า international แปลว่า นานาชาตินะครับ ประเพณีนี้นะครับ เป็นอีเวนต์นานาชาติแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ international that ซึ่ง includes a snow sculpture ซึ่งรวมถึงประติมากรรมนะครับ ทางด้านรูปปั้นหิมะ หลังเลข 7 ให้เติมคำว่า competition compete ตัวเนี้ยนะครับ compete ตัวเนี้ยนะครับ compete ให้เปลี่ยนเป็น competition ก็คือเปลี่ยน e เป็น i นะครับ แล้วก็ tion competition แปลว่าการแข่งขัน เป็นการแข่งขันประติมากรรมหิมะนะครับ in which team ซึ่งทีมไหน from all around the world ที่มาจากทั่วโลก ซึ่งทีมมาจากทั่วโลกนะครับนะไม่ได้แปลว่าทีมไหนโทษทีนะครับนะ in which team from all around the world take part take part เป็น phrasal verb นะครับ แปลว่าเข้าร่วมนะครับ เข้ามาได้มาเข้าร่วมในเทศกาลนี้ These sculptures are massive ประติมากรรมเหล่านี้นะครับ เป็นประติมากรรมที่ใหญ่โตมหึมานะครับนะ massive and past entry include หลังเลข 8 ตรงนี้ให้เติมคำว่า famous นะครับ fame เนี่ยให้เติมเป็น famous famous นะครับ แปลว่ามีชื่อเสียงเป็นที่นิยม building ก็คือ and past entry includes แปลว่ารวมถึงรายการที่ผ่านมานะครับนะรายการที่ผ่านมาก็คือในการประเพณีก่อประติมากรรมหิมะเนี่ยนะครับนะได้รวมถึง famous building นะครับ ได้ก่อเป็นตึกที่มีชื่อเสียง เช่น หอระฆังบิ๊กเบนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทัชมาฮาลอะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่า famous building นะครับนะเป็นต้น people and cartoon พูดถึงรวมถึงstatue นะครับรูปปั้นของบุคคลสำคัญสำคัญ หรือไม่ก็ตัวละครการ์ตูนดิสนีย์อะไรต่างๆซูเปอร์แมนอะไรอย่างนี้นะครับ as well as the contest พร้อมกันนั้นก็มีการประกวดนะครับนะ There is a wide หลังเลข 9 ให้เติมคำว่า vary นะครับ ซึ่งแปลว่ามากมายให้เติมเป็น variety นะครับ vari นะครับ เปลี่ยน y เป็น i ety นะครับ variety แปลว่าต่างๆ นานา variety of อะไรครับ ข้อ 10 entertain ก็ให้ใส่เป็น entertainment นะครับ เติม ment เข้าไป ความบันเทิงมีสิ่งบันเทิงต่างๆ and fun activities of offer และก็มีกิจกรรมสนุกสนานที่นำเสนอให้อีกมากมายนะครับ จบนะครับ ว่าตรงไหนเติมอะไรบ้างนักเรียนคงจำได้นะครับนะที่คุณครูเฉลยให้ ถ้าจำไม่ได้ก็หยุดคลิปย้อนหลังฟังใหม่นะครับนะ ต่อไป sentence transformation ก็คือเขียนประโยคที่ 2 ให้มีความหมายเหมือนกับประโยคแรกนะครับ For each question นะครับในแต่ละคำถามนั้น complete the second sentence ให้ทำประโยคที่ 2 ให้สมบูรณ์แบบ so that เผื่อว่า it mean ความหมายของมันจะได้มีความหมาย the same as the first เหมือนกับประโยคแรก Use no more than three words ให้ใช้คำศัพท์ไม่เกิน 3 คำนะครับ ดังนั้นข้อแรกประโยคแรกนะครับ แปลว่า there is a chance that he will arrive tonight มันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับว่าเขาจะมาถึงคืนนี้ ก็เขียนสมัยเป็น he may arrive tonight สั้นๆเลยเขาอาจจะมาถึงคืนนี้ โดยให้ใช้ modal verb นะครับคำว่า may ต่อไปข้อที่2นะครับ I am sure Gary hasn't flown to Detroit นะครับเมือง Detroit ฉันมั่นใจเหลือเกินนะครับว่าแกรี่นั้นไม่ได้บินไปยังเมืองดีทรอยต์นะครับเพราะว่า the weather is too bad เพราะว่าสภาพอากาศมันแย่เหลือเกินนะครับ แกรี่คงไม่ได้บินไปเมืองดีทรอยต์เป็นอย่างแน่เลย ก็มาเขียนสมัยนะครับ โดยใช้ modal verb นะครับ ก็คือ Gary can't have flown นะครับนะให้ใช้เป็นรูป past form ที่ได้เรียนมาแล้วเมื่อกี้ can't นะครับ can แล้วก็ขีดเครื่องหมายข้างบนนะครับ แล้วก็ตัว t can't ก็คือ cannot นั่นเองนะครับ cannot have flown ตัวนี้ครับ ก็แปลว่าแครี่ไม่สามารถบินไปยังเมืองดีทรอยต์ได้นะครับ เพราะว่า the weather is too bad เหมือนกัน ตรงนี้ตอบ can't have flown นะครับ จบนะ ตรงนี้ตอบ can't have flown have flown have h a v e นะครับ have flown flown ตัวที่ flown f l o w n flown ข้อที่สามครับ he is soaking wet ตอนนี้เขาเปียกโชกไปทั้งตัวเลยนะครับ soaking I'm sure he has been walking in the rain ฉันมั่นใจได้เลยว่าเขาเดินตากฝนมาเป็นแน่เลย ก็เขียนสมัยเป็น he is soaking wet เขากำลังเปียกโชกเลย ดังนั้น he ให้ใส่ modal verb ครับ he must นะครับนะ must he must have เช่นเคยนะครับ have อะไรครับ have been นะครับนะ have been walking in the rain ตรงนี้ให้ตอบว่า must have been นะครับ ก็แปลว่าเขากำลังเดินตากฝนมานะครับ เป็น present perfect continuous นะครับนักเรียนนะ must have been walking นักเรียนต้องจำเรื่อง tense ให้ได้ด้วยนะครับนะถึงจะเรียนเข้าใจนะลูกนะ ขอขอบคุณนะครับนะ คุณ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับนะ คุณอะไรนะครับนะคุณอะไรปลื้มนะครับ เอาช่องนะครับนะช่อง อ่านว่าอะไรดีนะครับใกล้ปลื้มเลยครับหรือยังไง Channel นะครับบอกว่าสวัสดีครับนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับนะเพราะบางทีภาษาอังกฤษ อ่านเป็นภาษาไทยดีก็ต้อง มันอ่านได้ใกล้เคียงนะครับนะถ้าเราไม่รู้จักมาก่อนขอบคุณมากนะครับทักทายกับผมมาว่าสวัสดีครับก็สวัสดีเช่นกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลย ไปต่อนะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่า he must have been walking in the rain นะครับเขาต้องเดินตากฝนมาเป็นแน่เลย ข้อที่4ครับ a drought เนี่ย drought ตัวนี้นะครับนะแปลว่าภาวะแห้งแล้ง is possible here อาจจะเป็นไปได้นี่เกิดขึ้นที่นี่เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าจะภาวะแห้งแล้งอาจจะเกิดขึ้นที่นี่นะครับ even in the winter แม้กระทั่งว่าในฤดูหนาวก็ตามนะครับอาจจะเกิดภาวะแห้งแล้งขึ้นมาได้ก็ว่าแห้งแล้งในฤดูหนาวก็คือน้ำไม่มีนั่นเองนะครับนะ ดังนั้นให้ตอบว่า there ให้ใช้ modal verb นะครับ may be นะครับนะ M A Y may แล้วก็ be นะครับเป็นวรรค maybe a นะครับใส่ a เข้าไปนิดหนึ่ง a drought here นะครับ อาจจะมีภาวะแห้งแล้งเกิดขึ้นที่นี่นะครับ even in the winter แม้กระทั่งในฤดูหนาว ตอบ maybe นะครับ a นะครับ ต่อไปข้อที่5ครับ I'm sure he didn't catch the 8 o'clock plane แปลว่าฉันมั่นใจได้เลยว่าเขาไม่สามารถไปทันเที่ยวบิน8นาฬิกานะครับ บอกว่าเฉลยป.6 หน่อยครับหนังสือชื่ออะไรครับผมนะป.6 หนังสือชื่ออะไรว่าคุณครูทำป.6 หนังสือชื่อ New Say Hello ไปแล้วนะครับนะเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะครับนะเข้าไปดูใน playlist ได้เลย แล้วก็คุณโซล่าดาร์กนะครับบอกว่าสวัสดีครับก็สวัสดีเช่นกันนะครับนะ ข้อที่5นะครับ I am sure he didn't catch the 8 o'clock plane ฉันมั่นใจได้เลยว่าเขาไม่สามารถไปทันเที่ยวบิน8โมงเช้าแน่นอน ตรงนี้ใช้เป็น modal verb นะครับเป็น he must เลยนะครับนะ must he must have นะครับ ตัวเพราะว่า miss มีอยู่แล้วนะครับเป็นช่อง3ก็เติม2 ตัวเอง must นะครับ must แล้วก็ have have e นะครับเขาต้องพลาดนะครับนะเที่ยวบิน8โมงเช้าแน่นอนแค่นั้นเองนะครับ must have นะครับ miss ไปต่อหัวข้อ project นะครับนะโครงงานนะครับนักเรียนทำโครงงานต่อไปนี้ นั่นก็คือให้ write a short paragraph ให้เขียน paragraph สั้นๆ สัก 50-60 คำศัพท์ about เกี่ยวกับ a seasonal เกี่ยวกับฤดูกาลนะครับนะเทศกาล weather related festival ประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับสภาพอากาศ ซึ่งในเนื้อเรื่องนะครับนักเรียนบอกว่า when where it take place take place แปลว่าเกิดขึ้นนะครับ งานนั้นถูกจัดขึ้นมาที่ไหนเมื่อไหร่ what activity มีกิจกรรมอะไรบ้าง มีอาหารอะไรบ้างเป็นต้นนะครับ how long it lasts มันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับคำว่า last ที่แปลว่าใช้เวลานะครับ ในที่นี้นะครับคุณครูจะหาเทศกาลเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศแต่หาไม่ได้เลยนะครับนะก็เลยแต่งเป็นเทศกาลหมูย่างของจังหวัดตรังก็แล้วกันนะครับนะเพราะคุณครูอยู่จังหวัดตรัง อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวเนื่องกับเทศกาลสภาพอากาศเท่าไหร่นะครับนะแต่คำว่า seasonal ในที่นี้แปลว่าเทศกาลก็ได้นะครับนะเทศกาลดังนั้นคุณครูก็เลยนำเทศกาลหมูย่างมาเป็นตัวอย่างนะครับนะก็เลยเขียนพาดหัวตัวแดงๆว่าตรังหมูย่าง festival นะครับหรือวงเล็บว่า Roasted Pork Festival นะครับก็แปลว่าเทศกาลหมูย่างเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ Whole pigs are rubbed down with a mix of spicy and roasted in both like oven แปลว่านะครับหมูทุกตัวนะครับ หรือหมูทั้งตัวโทษทีครับไม่ใช่ทุกตัว หมูทั้งตัวนั้นจะถูกทานะครับ rub down ด้วยส่วนผสมนะครับ spicy ที่เผ็ดนะครับนะแล้วก็นำไปย่างนะครับในเตาอบนะครับนะเอาเป็นว่าแปลอย่างนี้เลยเอาไปย่างในเตาอบเพราะว่าเตาอบในที่นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเตาอบไฟฟ้านะครับ ส่วนมากจะเป็นเตาถ่านนะครับคำว่าเตาอบในที่นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเตาอบนะครับ คือเป็นเตาถ่านนี่แหละนะครับนะแต่ใช้คำว่า oven ก็ไม่เป็นไร The result ผลก็คือว่า is a crispy layer of skin ผิวนะครับของหมูนะครับนะชั้นผิวของหมูก็คือผิวชั้นนอกนะครับ จะเป็นอะไรที่กรุบกรอบนะครับนะ crispy นั่นก็คือกรอบนั่นเอง Fat that melt in your mouth fat ในที่นี่แปลว่าไขมันนะครับนะไม่ใช่แปลว่าความอ้วนนะครับ ไขมันหรือว่าผิวหนังนะครับนะของหนังหมูว่าอย่างนั้นนะครับ หนังหมูย่างนี้จะละลายในปากเลยนะครับนะเขาว่าประมาณนั้นนี่คุณครูไปก๊อปมาจากวิกิมีเดียนะครับนะ and sweet แล้วก็มีรสชาติหวานนะครับ spicy chewy meat นะครับ แล้วก็เนื้อนั้นนะครับเคี้ยวแล้วรู้สึกspice ก็คือรู้สึกเผ็ดนิดหน่อยนะครับนะ In ตรังในจังหวัดตรังนั้น the car park surrounding the city hall play host to the festival นั่นก็คือประเพณีนี้จัดขึ้นที่ไหนนะครับ host แปลว่าจัดขึ้นเป็นเจ้าภาพนะครับนะจัดขึ้นที่ลานจอดรถนะครับที่ เป็นฮอนะครับมีฮอที่นี่ก็คือห้องโถงหรือว่ามี โดมนะครับมีหลังคานะครับจะจัดขึ้นเป็นประเพณีหมูย่าง festival นะครับหรือว่า Roasted Pork Festival นะครับ But you can always get a small plate in the local ติ่มซำนะครับตัวนี้คือติ่มซำนะครับนะเป็นภาษาทับศัพท์ shops or shop at the roadside stalls แปลว่านะครับถึงจะไม่มีเทศกาลหมูย่างก็ตามคุณก็สามารถที่จะหา หมูย่างรับประทานนะครับโดยเขาเรียกว่าเป็น local ติ่มซำนะครับเป็นติ่มซำท้องถิ่นนะครับนะใน small plate ก็คือจานเล็กๆนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งตัวซื้อจานเล็กๆนะครับ ตามที่เราสามารถพอจับจ่ายได้หรือไม่สั้นก็ไปหยุดรถนะครับนะหาซื้อได้ตาม roadside stall ก็คือแผงลอยที่ขายตามข้างถนนนะครับนะครับว่า roadside store The Roasted Pork Festival ประเพณีหมูย่างของเมืองตรังนี้นะครับ is held at least once a year in Trang province อาจจะจัดขึ้นอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับหรือปีละ2ครั้ง3ครั้งก็แล้วแต่นะครับแต่จะจัดขึ้นทุกปีหรือไม่มีการจัดเทศกาลท่านก็สามารถมาเมืองตรังแล้วหารับประทานได้ทุกวันนะครับนะ ทุกวันและได้ตลอดทั้งวันด้วยนะครับ โอเคในฐานะที่คุณครูเป็นคนจังหวัดตรังก็ขอประชาสัมพันธ์ซะเลย จำผมได้ไหมครับคุณครูคุณลูกโซโทรลาดรักขออภัยด้วยนะครับนะคุณครู ยังจำไม่ค่อยได้นะลูกนะขออภัยจริงๆแต่ถ้าติดตามคุณครูมาหลายปีแล้วก็ขอขอบใจมากๆนะลูกนะเอาเป็นว่าขอขอบใจมากๆอุตส่าห์ทักทายเข้ามา ไม่ทราบว่าเรียนระดับไหนแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับจบหน้าที่73คุณครูเตรียมเอกสารไว้อีกนะครับนะไป
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ